3 4
สวัสดีสวัสดีครับ
จะลง YouTube
ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการพับจักรยาน
จะลง YouTube ด้วย
ฮะ
เป็นจักรยานลงเกลือ
จะลง YouTube ด้วย
เราจะมาสอนวิธีพับจักรยานลงเกลือ
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ทำไม ต้องลงเกลือ
เพราะว่ามันถูกกับเพื่อน
ถอย
แล้วเพื่อนๆอาจจะมอง
ถอยหลังมองไม่เห็น
ไม่เพื่อนๆอาจจะมองไม่ชัดเรื่องว่าทำไมมันพับได้
ถอยอีกดิ
นะใครอีกเหรอ
เออ
เห็นไหมยัง
เออ
เราจะดูอย่างนี้คือ
ไม่เห็นหน้า
อันนี้คือวิธีของวิธีจักรยานที่ปั่นได้ เราปั่นได้ทุกอย่าง
ถอยหลังอีก ถอยหลังอีก
เหรอ เนี่ย
เออ โอเค
ปั่นได้แล้วเย่
ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการพับจักรยานของลงเกลือกันว่ามันมีวิธีอย่างไร
ยังลงเกลือ
นะครับ
นะครับมืนมากไม่เห็น
ดูนะ
ดูนะครับ
ดูอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ปุ๊บเราจะมีวิธีการยกขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็จะพับพับพับ
ไม่เห็นหน้าเลย
ดูนะถ้าจะพับได้แบบนี้พับพับ
พับสิ
อ่ะชุบอ๋อยัง
ขณะนี้เป็นเวลาโฆษณานะคะ
สวัสดีค่ะโซเชียลแคม
พับได้หรือยังคะ
ยังเว้ย
โฆษณาค่ะ โฆษณาสิคะ
ขายค่ะ ขาย
ขาย ขายอะไรวะ ขายอะไรวะ
โฆษณาคนอื่นต่อค่ะ ขายทันที
โฆษณาค่ะอุ้ย
พับแล้วค่ะพับแล้วค่ะพับ
โอ้กลับไปตรงที่เดิมนะคะ ตอนนี้ตัดเข้ารายการ
ตอนนี้ เราพับแล้วนะคะ พอเราพับแล้วปุ๊บ
ว้าว
เราก็จะจักรยานจะพับได้แบบนี้ พับแบบนี้ปุ๊บปั๊บแล้วก็สามารถกระพับเก็บในรถเก๋งหรือว่ารถปิกอัพได้
เสร็จแล้ว ตบมือให้หน่อยค่ะ
ปั่นนี้ปั่นนี้ ปั่นนี้
ปั่นปั่นปั่นต้องเก็บตรงกลางมาปั่นนี้ค่ะ
เอาไปได้เหรอคะนะคะ แล้วก็ดูวิธีการ พับกับคือนะคะไปดูนะ
พับกลับคืนบ้านพ่อเอาบ้านโอ้ยบ้านพ่อ
ปึ๊บ อย่างเงี้ย ปึ๊บแต่
ปั่นเลยค่ะ โชว์ค่ะ
ปึ๊บ
ยกล้อยกล้อเลยครับ
ยกล้อ
มาได้ฟู